Audio Jungle. Audio Jungle. Jungle. Audio Jungle. Audio. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
วันนี้รายการส่องทะลุฟ้ายิปซีอ้อยแล้วก็อาจารย์พิมพ์พยากรณ์
ค่ะ
มีพูดผิดไปเยอะ <laughs> ขอขอขอแก้ตัวนิดนึงค่ะ จริงๆเขาชื่อพิมพ์พยากรณ์แต่อ้อยเรียกเขาพิมพ์พรสวรรค์ตลอดเลยต่อไปนี้ต้องจำใหม่แล้วนะพิมพ์พยากรณ์นะ
อันนี้อันนี้ก็จำชื่อตัวเองไม่ได้
<laughs> เป็นพิมพ์พยากรณ์เนอะพอพูดถึงพิมพ์พยากรณ์ปุ๊บอ๋อโอเคจะได้จำได้พิมพ์พยากรณ์นี่เองที่พยากรณ์ไพ่ยิปซี
อ่า ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ให้รายการส่องทะลุฟ้ายิปซีของเรา
ค่ะ
ก็วันนี้เราก็จะมาถึงคลิปนี้ก็จะเป็นเป็นคลิปของคนลัคนาราศีตุล
ตุล
ลัคนาราศีตุลก็คือเป็นคนธาตุลมนะคะเป็นเป็นธาตุลมแล้วก็คนราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนที่น่ารักมากเป็นคนมีจิตใจอ่อนโยนอ่อนหวานเป็นเป็นเป็นที่รักของคนทั่วๆไป แล้วก็เป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะรักความยุติธรรม มีจิตใจโอบอ้อมอารีด้วยคนราศีตุลเป็นคนน่ารักมากๆเลยค่ะ
เป็นคนรุนแรงด้วยไหมคะเนี่ย
ไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่นะเขาโอเคนะเขาเป็นคนแบบว่าเขาเป็นที่รักของของคน
เห็นเป็น
ในหมู่สังคม
เป็นธาตุลม
ทั่วไปเป็นธาตุลมแต่ว่าเขาจะแบบว่าทำอะไรคือไม่ได้ช้าอะไรมากมายเขาก็จะ
อืม
มีมีสปีดหน่อย นะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะมาดู
อืม
ทั้งความรักการงานการเงินสถานการณ์โดยทั่วไปของคนลัคนาราศีตุลคนราศีตุลก็คือคนที่เกิดวันที่สิบเจ็ดตุลาถึงสิบห้าพฤศจิกายนนะคะถ้าคนทราบลัคนาก็ดูเป็นแบบลัคนาก็ได้ดูเป็นแบบดาวจันทร์ก็ได้หรือดูเป็นแบบดาวศุกร์ก็ได้โดยอ้อยจะเป็นตัวแทนของคนลัคนาราศีตุลนะคะจับไพ่ให้ว่าแต่ละแต่ละในแต่ละ section แต่ละอย่างแต่ละหัวข้อเนี่ยจะมีอ่ามีสถานการณ์มีอะไรยังไงบ้างสำหรับเดือนพฤษภาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะคะ โอเค
เจ้าชะตาตอนนี้เป็นอย่างไร
โอเคสถานการณ์โดยทั่วไปของคน่ลัคนาราศีตุล
ใช สองใบนะคะ
ในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะขอบคุณค่ะ โอเค
ค่ะได้ไพ่สองเหรียญค่ะ
สองเหรียญโอเคค่ะ
แล้วก็สามดาบค่ะ
สามดาบโอเคค่ะ สามดาบ
ค่ะ เป็นคนที่กำลังตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งหมายถึงว่าอาจจะทำในสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะกับคนลัคนาราศีตุลอืมแล้วก็ในการตัดสินใจเนี่ยเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเคยผิดพลาดมาแล้วในอดีตอ่าเขามีแบบว่าเจ็บมาแล้วอะไรมาแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นตอนนี้เขาคิดมากเป็นพิเศษแล้วคนลัคนาตุลเนี่ยเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าจะต้องชั่งแล้วชั่งอีก
อือฮึ อือฮึ อื ม อืม ชั่งน้ำหนัก
ใช่กว่าจะทำอะไรได้แต่ละอย่างอืมเขาเพราะฉะนั้นก็เลยต้องคิดมากเป็นพิเศษ
อืม เพราะสัญลักษณ์ของเขาก็คือเป็นเป็นที่ชั่งน้ำหนักสองอั่นนั่นอยู่
ใช อืม
โอเคคือคือคือเจ็บมาแล้วคือแบบว่าคราวนี้ต้องคิดหน่อย
ต้องคิดหน่อยแล้วจะทำอะไรต่อจากนี้อืม
เออ โอเคต่อไปงั้นเรามาดูเรื่องการงานของคนลัคนาราศีตุลนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าจะเป็นยังไงบ้าง การงานของคนลัคนาราศีตุลเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
จะเป็นอย่างไรนะคะ
คุณค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ย
การงานได้ไพ่เจ็ดดาบค่ะ
เจ็ดดาบค่ะ
นี่ไง ไพ่ประจำตัวเขาเนี่ย
อ่าฮะ
ขึ้นอีกแล้ว เนี่ย เดือนเมษาก็มานะ
อ่า
อ่าพอมาถึงเดือนนี้ก็ยังตามมาอีก
อ่าฮะ The Justice
ค่ะ
โอเคค่ะ
ถือว่าตัวตนเขาเนี่ยก็ยังคงความเป็นตัวตนเขาอยู่ใช่ชัดเจนเหมือนกับว่าคนลัคนาตุลเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไร
ชัดเจนใช่ไหมคะ
เป็นตัวของตัวเองมาก เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างชัดเจนมาก
อ่าฮะ
เพราะว่าเดือนที่แล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ก็ออก เดือนพฤษภาคมเนี่ยไพ่ใบนี้ก็ออกอีก
อือฮึ
ถือว่าเนี่ยเขากำลังชั่งตัดสินใจที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็ด้วยความระมัดระวังเลยเนี่ยเขาตัดสินใจในเรื่องของการงานอยู่นะตอนเนี้ยอืมเหมือนกับว่ามีคนเนี่ยมายื่นข้อเสนอให้เขา
อืม อืม
แล้วเขาก็กำลังคิดอยู่ว่าจะดีไหมจะอะไรไหมเนี่ยเขาก็เลยต้องมีการชั่งน้ำหนักนิดนึงว่า
อืม
สมควรจะทำไหม
ใช้ลักษณะพิเศษของตัวเองไปในการตัดสินใจเลย
ใช่ ใช่ถือว่าในเรื่องของในเรื่องของการงานเนี่ยมีโอกาสมีข้อเสนอ
อือฮึ อือฮึ
มีอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเขาก็เลยเหมือนกับว่าต้องคิดมากต้องอะไรซะหน่อยแต่ว่าด้วยความเป็นตัวของเขาเองเนี่ยเขาหาทางออกของเขาได้อืมเขาก็จะประสบความสำเร็จ
อือฮึ โอเค โอเคค่ะ
ในเรื่องการงานเนี่ยแหละค่ะ
โอเคงั้นมาดูเรื่องการเงินของคนลัคนาราศีตุลนะคะของเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไงบ้างค่ะ
เป็นคนที่มีวิชาการเล็กน้อยนะเนี่ยไม่เหมือนเราสองคน <laughs> หรือเปล่า
<laughs>
การเงินเออ
เรามีหลายวิชาค่ะ
การเงินนะคะได้ไพ่อัศวินเหรียญนี่เห็นไหม
<laughs> โอเคค่ะ
เป็นคนที่มีเงิน
อ่าฮะ
อืมถือเงินมาเลยแล้วก็สองถ้วยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
การเงินเนี่ยได้มาอาจจะได้มาจากหุ้นส่วน หรือว่าได้มาจากคนรักอย่างเงี้ยคนรัก
อือฮึ
ให้โชคลาภอย่างนี้ก็ได้หรือว่าหุ้นืส่วนที่ทำงานกันเนี่ยที่กำลังคิดจะลงทุนที่กำลังจะทำอะไรกันเนี่ย
อ ม อืม อืม
ก็เป็นเป็นแบบว่าอาจจะมีผลกำไรหรือผลอะไรเข้ามาในเรื่องนี้
พวก partner อะไรพวกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วเขาเองเนี่ยเป็นอัศวินแห่งเหรียญอยู่แล้วคือถือเงินแบบเงินการเงินมั่นคงก็คือม้านิ่งมากเลยเขาอยู่ในฐานะที่แบบว่า
อืม
มีเงินอยู่แล้วไงรองหลัง
อืมอืม อืม
อืมเขาก็เลยไม่เดือดร้อนในเรื่องนี้เลย
อ๋อดีเนาะอันนี้เนาะ
อืม ดีใช่ถึงแม้เป็นเดือนที่โรงเรียนเปิดสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเนี่ยเขาก็ช่วยเหลือกันได้นะ
<laughs> อืม
ไม่ไม่ได้เดือดร้อนเลย
ไม่เดือดร้อนอะไรนะคะ
อืมไม่เดือดร้อนอะไรเลย
งั้นมาดูเรื่องความรักของคนลัคนาราศีตุลนะคะ
สำหรับเดือนพฤษภาอืม
ของเดือนพฤษภาคมจะเป็นยังไงบ้างคะ คุณค่ะ
ความรักอืม Wheel of Fortune ค่ะ
Wheel of Fortune นะคะเลิศเลอ perfect ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วอืมแล้วก็หกไม้เท้าค่ะ
อ่าฮะ หกไม้เท้าค่ะ
ค่ะ ความรักของคนลัคนาราศีตุลเนี่ย เหมือนกับว่าเขาเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องความรักสำหรับคนที่ยังไม่มีคู่พอหมุนไปปุ๊บคุณก็จะได้คู่
อ่าฮะ อื
อืม
ม
คู่ดีด้วยเนี่ยเหมือนกับคนโสดเนี่ยก็มีคนเข้ามาในชีวิตนะ
อ๋อ อ่าฮะ
อ่าถ้าเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะหมายถึงว่าแฟนของเราเนี่ยเขาอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางทางที่ดีขึ้น
ไปในทางที่ดี
ใช่เพราะฉะนั้นมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเขาหรือ
อืม
สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนี่ไม่อยากให้เปลี่ยนเลยมีกิ๊กเพิ่ม
โอ้
นี่อืมไม่อยากให้เปลี่ยนในเรื่องนี้เลยแต่ว่าพูดถึงว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของคู่
<laughs> อืม อืมหกไม้เท้านี่คือเป็นไปในทางที่ดีเนาะ
อืม ไปในทางที่ดีใช่แล้วก็อาจจะหมายถึงคนใหม่อะไรใหม่ๆอย่างนี้ก็ได้
อื
อืม
มโอเคงั้นเราไปดู
ค่ะ บทสรุป
บทสรุปโดยรวมของคนลัคนาราศีตุล
ตุล
นะคะในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำนะคะ
ค่ะ เนี่ย ในเรื่องของความรักเนี่ยถือว่า ดีนะ The Lover ค่ะอืมถือว่าคนรักเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีอย่างชัดเจนเลย
The Lovers โอเคค่ะ อ่าฮะ
นะคะแล้วก็ราชินีดาบค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยคือเขามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีของคนรัก
อือฮึ
ทำให้รักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อืม อือฮึ
ถ้าเป็นในเรื่องของการเงินเนี่ยนอกจากเขาจะมีหุ้นส่วนที่ดีอะไรที่ดีแล้วเนี่ยเขาก็ยังได้พบกับความมั่นคงอืมและยังได้พบกับเนี่ยหุ้นส่วนเขาก็ดีไงเขาก็เลยว่ามีความรักมีมีอะไรที่คอยช่วยเหลือแล้วก็แบบว่าเกื้อกูลกันอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของการเงิน
อืม อืม
พอในเรื่องของการงานเนี่ยเขาตัดสินใจที่จะได้ร่วมหุ้นทำงานใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะได้หุ้นส่วนที่ดี
อื
อืมหรือถ้าอยู่ในตำแหน่งที่แบบว่าเรากำลังอยู่ในตำแหน่งของงานเนี่ยเราอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเพราะอันนี้หมายถึงในการเลื่อนขั้นหมายถึงว่ายศตำแหน่งหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เลื่อนขั้นขึ้นแถมได้เขาเรียกว่าเป็นหัวหน้าที่ดี
ม อืม อ๋อโอเค
อืม ดูเหมือนว่าลัคนาตุลเนี่ยจะดีอย่างต่อเนื่องขึ้นมาจากเดือนเมษา
พูดง่ายๆไอ้ที่เป็นเรื่องเด่นๆเลยก็คือเรื่องความสัมพันธ์เนาะความสัมพันธ์กับคนรอบข้างกับกับ่คู่อะไรอย่างเงี้ยจะเด่นเลยเนาะ
ใช่ ใช อืมดูเขาเหมือนกับว่าเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ในทุกๆเรื่องเนี่ยดีหมดเลย
อืม อืมมันก็เลยนำพาไปพาไปในสิ่งที่ดีหลายๆอย่างต่อเนื่องเกี่ยวเกี่ยวเนื่องกันไป
อืม ใช่ ค่ะ
ดีมากค่ะสุดยอดค่ะ
<laughs> สุดยอดเลยแต่ขอเตือนเรื่องกิ๊ก
<laughs> อ๋อ
อืมขอเตือนเรื่องนี้เลยเปลี่ยนแปลงมีใหม่ไม่ใช่มีคู่อยู่แล้วเปลี่ยนไปมีกิ๊ก
อืม
อืมอย่างนี้อาจจะต้องระวัง
อ๋อโอเคเพราะว่าความ
อืม เพราะมีเสน่ห์เหลือเกิน
มี ความสัมพันธ์ดีเหลือเกิน
มีเสน่ห์มีมีเสน่ห์เหลือเกินคนลัคนาตุลเนี่ยอืม
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ
สำหรับลัคนาราศีตุลก็สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค